สำหรับในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนักลงทุนครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ และก็ NASDAQ ปิดตัวเข้าสู่แดนลบเล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันศุกร์และดัชนีทั้งสามตัวนะครับโดยภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์ก็ถือว่าปรับตัวสูงขึ้นเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนๆหน้าขณะที่นักลงทุนนั้นประเมินความเห็นจากเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐและก็จับตาการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่สำคัญในสัปดาห์นี้ครับทุกท่าน เรามาดูการคอมเมนต์ของคณะกรรมการเฟดกันนะครับเพราะหากว่าใครจำได้วันศุกร์ที่ผ่านมานี่คือมากันหลายคนมากเลยครับนักลงทุนครับซึ่งก็แน่นอนว่าขา sell เนี่ยก็ตั้งความหวังว่าเอ๊ะคณะกรรมการเฟดเนี่ยจะมาช่วยผมในการทุบทองคำบ้างหรือเปล่านะครับแต่เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าราคาทองคำนั้นย่อตัวตอนปิดตลาดเนี่ยแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับนักลงทุน เริ่มต้นกันที่นายราฟาเอลบอสติกก่อนเลยครับประธานเฟดสาขาแอตแลนตายอมรับว่าสัญญาล่าสุดที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจกำลังชะลอตัวลงแต่ก็มีการระบุเสริมนะครับว่ากำหนดกำหนดเวลาเนี่ยในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยผมว่าเรายังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับคนนี้แสดงว่าไม่ชัดเจนแล้วนะครับถ้าพูดแบบนี้นี่เป็นบวกหรือเป็นลบกับราคาทองคุณครับนายราฟาเอลบอสติกโดยปกติแล้วตามธรรมดาหลักคนนี้มักจะเป็นลบกับราคาทองเพราะเขายังมีมุมมองว่าไม่ควรจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้แต่เมื่อมีคำพูดมาแบบนี้ว่าเอ๊ะเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยผมมันคงไม่ค่อยจะแน่นอนเท่าไหร่นะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่านายลาเฟบอสติกนะครับนั่นจุดครับจิตใจเขาเริ่มหวั่นไหวและแสดงว่ามีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้อยู่ถ้าเราลองตีความหมายดีๆนะต่อมาก็คือนางลอรี่โลแกนประธานเฟดสาขาดัลลัสครับได้กล่าวด้วยเช่นเดียวกันว่ายังไม่ชัดเจนเลยว่านโยบายการเงินเนี่ยจะมีความเข้มงวดเพียงพอหรือไม่ที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อลดลงสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ คนนี้ชัดเจนครับนักลงทุนครับถ้ากล่าวว่าเรายังไม่รู้นะว่าที่เราทำอยู่เนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยในระดับเท่านี้มันเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าเงินเฟ้อมันชะลอตัวลงเนี่ยช้าซะเหลือเกินครับ พอพูดมาแบบนี้แล้วหมายความว่าอะไรหมายความว่าคำพูดของนางลอรี่โลแกนคนนี้เป็นลบกับราคาทองครับก็เลยส่งผลทำให้ราคาทองคำนะครับนักลงทุนในช่วงสามชั่วโมงสุดท้ายก่อนตลาดปิดเริ่มมีการย่อตัวลงมานั่นเองครับทุกท่านแต่ทีนี้แล้วเมื่อเราประเมินสถานการณ์ระหว่างดัชนีในตลาดหุ้นกับราคาทองคำที่มีการปรับตัวย่อลงมาเราก็มาดูกันที่หน้ากราฟหน่อยนะจุดครับว่าเขามีการย่อตัวลงมาเนี่ยลึกไหม ถ้าเราลองดูที่กราฟ ยู เอส สามสิบ นะครับนักลงทุนจะสังเกตเห็นเหมือนผมนะว่าเขาไม่ได้มีการย่อตัวลงมาเยอะแยะมากมาย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ย่อนิดนึงคล้ายๆกับราคาทองส่วนตัว NASDAQ ก็ย่อเล็กน้อยด้วยเช่นเดียวกันครับแม้ว่าจะปิดลบแต่ไม่เสียโครงสร้างฝั่งขาบายเลยแสดงว่ายังไงคุณครับการสรุปคอมเมนต์ของคณะกรรมการเฟดในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้เป็นลบกับตลาดหรือว่าราคาทองคำแต่อย่างใดเลยเพราะว่าตอนนี้เหล่าบรรดาสถาบันการเงินยังคงให้น้ำหนักว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเกิดขึ้นในปีนี้อย่างแน่นอนครับนักลงทุนครับ เอ่อแล้ววันเสาร์อาทิตย์นี้มันมีข่าวอะไรที่มันจะช่วยทองคำหน้าเซลล์ได้ไหมอะครับคุณครับ ผมได้ทำการตรวจสอบแล้วนะครับนักลงทุนครับต้องขอกล่าวแบบนี้เลยครับว่า ยังไม่มีข่าวตัวไหนที่จะเป็นลบกับราคาทองอย่างชัดเจนเลยแต่ก็ใช่ว่าราคาทองจะลงไม่ได้นะทองคำถ้าจะลงในช่วงของต้นสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นลักษณะของการลงตามหลักของเทคนิคมากกว่าเพราะว่าข่าวในวันเสาร์อาทิตย์นี้ยังไม่ได้มีอะไรครับบางคนส่งข้อความมาหาผมเขาบอกว่าคุณครับอิสราเอลเนี่ยโจมตีอีกแล้วนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นปกติ เอ่อคำว่าปกติเนี่ยไม่ไม่ได้หมายความว่าการเกิดสงครามเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับนักลงทุนไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ผมหมายความว่าเขายังคงมีการโจมตีกันเหมือนเดิมในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะครับทางอียิปต์ก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าไม่อยากจะมีส่วนร่วมในเรื่องนี้เลยครับพยายามปกป้องชายแดนของตัวเองเอาไว้ถ้าเราอยากรู้ว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันดีหรือว่ามันร้ายอย่างไรนะครับนักลงทุนครับเราก็ต้องมาดูกราฟดัชนี ที เอ สามสิบห้า ซึ่งเป็นตัวแทนของ เทลอาวิฟอิสราเอลเองนั่นแหละมันคือตลาดหุ้นของอิสราเอลครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าวันอาทิตย์เนี่ยตอนเปิดตลาดในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาดัชนีของเทลอาวิฟนั้นปรับตัวสูงขึ้นกระโดด gap ขึ้นไปเลยเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าในตะวันออกกลางเรื่องราวของสงครามยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นลบอย่างชัดเจนครับนักลงทุนครับถ้าไม่อย่างนั้นเราจะเห็นดัชนีหุ้นตัวนี้ร่วงลงอย่างแรงแล้วอ้าวนี่คุณหลังจะเปิดตัวมาบ่ายโมงเนี่ยเขาก็ร่วงไม่ใช่เหรอครับ ถ้าคุยกันตามเทคนิคการเปิดตัวของดัชนีเทลอาวิฟเปิดตัวสูงขึ้นและก็เพียงแค่ย่อลงมาปิดแก็ปเท่านั้นเองไม่ได้มีการลงอย่างมีนัยสำคัญการลงอย่างมีนัยสำคัญจนถึงขั้นสะท้อนให้เห็นถึงว่าตลาดนั้นน่าจะมีความกังวลกับบางสิ่งบางอย่างครับนักลงทุนถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเราจะเห็นแท่งเทียนสีแดงของดัชนีปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเลยครับทุกท่านครับแต่นี่อะไรครับตลาดเปิดไปแล้วแล้วก็ผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วขณะที่ผมไลฟ์อยู่นะดัชนีก็ยังไม่ได้มีการร่วงลงมากมายเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของสงครามนั้นเราสามารถตัดออกไปได้ก่อน คือคุณกำลังจะบอกว่าสรุปแล้วข่าวทั้งหมดเลยทั้งวันเสาร์อาทิตย์วันศุกร์เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเป็นลบกับตลาดหุ้นแล้วก็ราคาทองขนาดนั้นใช่ไหมถูกต้องเลยครับสรุปสั้นๆง่ายๆแบบนี้ครับพยายามตามหาแล้วครับว่าจะมีข่าวดีอะไรที่เข้ามาช่วยทำให้นะครับราคาทองร่วงลงให้กับพี่ๆฝั่งขาเซลบ้างแต่ตอนนี้ยังไม่พบเท่าไหร่ครับ บางคนถามต่อบีคุณแต่ว่าเขามีประเด็นที่อิรักไม่ใช่เหรอครับประเด็นเรื่องราวของอิรักนั้นจะเกี่ยวข้องกับราคาพลังงานทองคำนักทุนตามทันนะสำหรับข่าวทองคำนี่ผมพูดจบสั้นๆง่ายๆเลยแต่ใครที่เทรดน้ำมันดิบนักลงทุนฟังผมไว้หน่อยเรากำลังมีปัญหาละก่อนหน้านี้ครับผมนึกว่าเราน่าจะลุ้นน้ำมันกลับขึ้นหน้าบายได้ต่ออีกสักนิดหนึ่งในระยะสั้นๆแต่สุดท้ายกลับไม่สามารถยืนเหนือระดับ แปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ครับทุกท่านครับอ้าวบีนั่งทุนบอกว่าทำไมครูเปาเสียงเบาจังเลยพี่ๆครับตอนนี้เสียงผมเบาไหมถ้าเกิดว่าเสียงปกติช่วยพิมพ์ว่าปกติให้ผมหน่อยนะครับ แปลกๆนะเพราะว่าอันนี้คือผมปรับเสียงสูงสุดแล้วนะทำไมยังเบาอ่ะเดี๋ยวลองปรับขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ครับ โอ้จริงๆไม่น่าเบาแล้วนะครับอันนี้เพิ่มเป็นแบบว่าสิบเดซิเบลเลยนะนักทุนอ่ะลองใหม่ ขยับเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมขยับเข้าใกล้ไมค์กว่าเดิมหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ยินฟังชัดบอกผมหน่อยนะอ่ะต่อนะครับนักทุนครับเกือบจะลืม น้ำมันมีปัญหาอะไรทุกคนที่เทรดน้ำมันฟังผมดีๆครับตอนนี้น้ำมันเรากำลังมีปัญหาแล้วเพราะว่ากำลังจะมีการประชุมของ โอเปก Plus นักทุนครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ยไอ้ที่เขาเจรจากันว่าเดี๋ยวจะมีการปรับลดกำลังการผลิตปรับลดนี่มันคือยังไงคุณครับ การปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันนะครับนักทุนอธิบายภาษาบ้านๆเป็นความรู้ยิ่งปรับลดน้ำมันเยอะ ก็จะยิ่งทำให้ปริมาณน้ำมันในตลาดโลกลดน้อยลงปริมาณลดน้อยลงราคาน้ำมันมันจะสูงครับแต่ถ้าสมมติว่าคนที่เขาผลิตน้ำมันมีการปรับเพิ่มกำลังการผลิตหรือว่า ไม่อยากจะลดกำลังการผลิตน้ำมันลงแล้วผมอยากจะผลิตแบบปกติเลยอันนี้จะทำให้ปริมาณน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มขึ้นเมื่อปริมาณน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มขึ้นนั้นราคาน้ำมันจะปรับตัวลดลงครับ ที่ผมกำลังสื่อก็คือมีข่าวรายงานเข้ามาจากทาง InfoQuest แล้วก็สำนักข่าวต่างประเทศเขาบอกว่าอิรักเผยจะไม่ร่วมขยายการลดกำลังการผลิตน้ำมันในการประชุม โอเปก Plus เดือนหน้า อันนี้เป็นข่าวใหญ่นะครับ นายฮายานอับดุลกานีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงน้ำมันของอิรักออกมาเปิดเผยว่าอิรักนั้นจะไม่ร่วมขยายการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันในการประชุม โอเปก Plus ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้าครับนักทุนณกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย นายอับดุลกานีนะครับระบุว่าอิรักนั้นได้มีการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันโดยสมัครใจมานานมากแล้ว และผมเองเนี่ยก็ไม่อยากจะร่วมในการขยายระยะเวลาใดๆที่เสนอโดยกลุ่ม โอเปก Plus สำนักข่าวซินหัวนะครับรายงานว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกและก็ชาติพันธมิตรอย่าง โอเปก Plus ได้ผลักดันให้มีการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันในกลุ่มประเทศสมาชิกเพื่อรักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมันท่ามกลางอุปสงค์โลกที่ซบเซาครับ เมื่อเดือนมีนาคมนะครับอิรักเนี่ยก็ได้มีการขยายเวลาการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันโดยสมัครใจตามข้อตกลงก่อนหน้าและก็ในฐานะผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับที่สองของกลุ่มโอเปกนะครับซึ่งอิรักเนี่ยมีปริมาณน้ำมันสำรองพิสูจน์แล้วกว่า หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านบาร์เรล แล้วก็ปริมาณน้ำมันขอไปครับปริมาณสำรองก๊าซธรรมชาติที่พิสูจน์หรือว่าพบแล้วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านล้านลูกบาศก์ฟุต คือต้องเข้าใจแบบนี้ครับว่าเศรษฐกิจของอิรักเนี่ยพึ่งพาการส่งออกน้ำมันดิบเป็นส่วนใหญ่ ถ้าคิดเป็นรายได้ให้นักลงทุนมองเห็นภาพคือรายได้จากการส่งออกน้ำมันดิบเนี่ยเป็นรายได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศอิรักเลยนะครับดังนั้นอิรักก็บอกว่าโอ้ยคุณจะให้ผมลดกำลังการผลิตอะไรเยอะแยะผมไม่เอาแล้วเพราะว่าผมต้องการที่จะส่งออกน้ำมันเยอะๆขออนุญาตกลับมาผลิตแล้วกันนะฮะ ตัวนี้ใครเทรดน้ำมันฟังผมดีๆครับในวันจันทร์นะถ้าราคาน้ำมันไม่สามารถยืนเหนือระดับประมาณ เจ็ดสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้คือไม่เจอแท่งเทียนสีเขียวฟื้นกลับขึ้นไปเลยนักลงทุนต้องระวังราคาน้ำมันจะกลับมาเป็นหน้า sell ในระยะสั้นๆนะครับ แล้วข่าวนี้นี่มันจะมีผลต่อทองไหมคุณครับยังยังจะไม่ได้มีผลอะไรมายังทองคำในระยะสั้นๆครับนักลงทุนครับตามทันนะ นี่คือข่าวสำคัญครับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังครับนักลงทุนครับในช่วงของวันเสาร์ที่ที่ผ่านมาทองคำเผื่อบางคนเพิ่งเข้ามานะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะข่าวที่เป็นลบกับราคาทองคำมากมายยังไม่มีครับประเด็นสงครามตอนนี้สามารถตัดไปได้เลยส่วนราคาน้ำมันให้ระวังปัจจัยลบจากการที่อิรักนั้นไม่ขยายเวลาการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันใครที่ฟังข่าวแล้วเข้าใจตรงกันหรือว่าทันนะครับช่วยพิมพ์คำว่าทันให้ผมหน่อยครับนักลงทุนขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรดโดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า หกพัน ยู เอส ดอลลาร์แล้วแจกให้กับนักลงทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับโดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคมเริ่มตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจและมีความสามารถมากเพียงพออย่าลืมนะครับเข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ